ดอกสวยๆของไม้ประดับที่ชื่อว่าพุดตาน ต้นพุดตานจะเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกนะคะเพื่อน เพื่อความสวยงาม ความพิเศษของพุดตานก็คือ ในหนึ่งต้นจะให้ดอก3สี ตกตอนเย็นค่ะ จะได้ดอกสีนี้เลย สีนี้ก็คือเป็นสีชมพูบานเย็น พอตกไปตอนเช้าๆ มันจะจากสีบานเย็นในดอกเดียวกัน มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน ตอนเที่ยงตะวันหัวโดมันจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อน ดอกเดียวให้3สีเลยค่ะ ส่วนใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่คือดอกตูมของเขา อันนี้คือดอกหบกำลังจะบาน บานออกก็ถ้าไม่เป็นขาวก็เป็นชมพูละนี่เอ้า ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ หรือการเพาะเมล็ด ใครๆสนใจอยากจะได้กิ่งสำหรับปักชำนี่อ้อตัดกิ่งให้ เป็นกิ่งแบบนี้ ตัดเสียบดินรดน้ำรอปลูกได้เลย เขาเรียกว่าการขยายพันธุ์พืชด้วยการปักชำ ใครๆสนใจอยากจะได้กิ่งปักชำ โทรหาอ้อได้เลยค่ะ 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09นะคะเพื่อนๆ พุดตานขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ